อ่ะตอนนี้ก็มาถึงโรงเรียนแล้วครับ ชิวๆ ทุเรียนเมื่อกี้ก็ให้ผอ.ไปแล้วนะส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะให้เด็กๆก็ไม่ได้มันลูกใหญ่มันละลาย อันนี้อยากให้ครูก็กระจัดกระจายเอาไปนักเรียนเยอะมาก ใช่ปะเอ้ารอเลยอ่ะ ไปเลย จริงๆให้นักเรียนหยิบเอาเลยก็ได้นะ ถ้าเรา นักเรียนหยิบไป อาจารย์หอมเนี่ย เยอะนะ ขอบคุณนะครับเจ้าของสวนนะให้ทุเรียนมานะ นี่มาแจกจริงๆนะไม่ได้ขายนะ
ยิงนะพี่
ฮะ
ยิงนะ ผมไม่เชื่อใจพี่ ผมไม่ไว้ใจพี่
ใช่ หยิบเอาเลยก็ได้นะ ครับผม แป๊บนึงใจเย็นแป๊บนึง รับทุเรียน เอารับ
เฮ้ยมองครูพี่ เกินไปพี่ ใครเนี่ย เป็นครับ
ตัวเป็นๆนะ
เป็น
ตัวเป็นๆนะ
ยิ้มหน่อยพี่ยิ้มหน่อย ได้แล้วใส่กระเป๋าเลยนะคะ ไม่ได้เท่าไหร่นะพี่ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้อุ้ย
ครูจะเหนื่อยเลยนะครับถ้าให้หยิบทีลูก ต้องให้เด็กนักเรียนหยิบเลยนะ
วันว่างวันนี้ไม่ว่าง
เฮ้ย ฮะ คุณเน่านะ
พี่ เน่าจริงป่ะพี่
ใช่
จริงไหมครับมันเน่า จริงไหม พี่หลังปุ๊บ พี่เบิร์ดแล้วพี่เมลาย
โหเต็มเลย
พี่เมลายพี่เบิร์ด
กูเริ่มเหนื่อยกับพวกนี้แล้ว กูเริ่มเหนื่อยกับพวกมันแล้ว
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดมาหกพี่
เฮ้ยแต่เยอะอยู่นะ เยอะนะครับเยอะนะครับ
พี่จะปีนถ่าย ไปฝั่งนู้นไป
ถ้าเริ่มต้นป .4 เนี่ยก็ให้หยิบเองเลยก็ได้นะ
ชื่อช่องพี่ชื่ออะไรนะ
ไปหาดูเอาเองเลย โอเค
พี่เบิร์ดยิ้มหน่อยพี่ยิ้มหน่อยพี่ยิ้มหน่อยพี่ จริงพี่ ไปเลยเบิร์ด
เอาเฮ้ยเอา
มันยังไม่สุกเลย
กินได้ เออเนี่ย
กินได้ไม่ตายได้ยังไงพี่พี่กินให้ดูก่อนพี่
เอา ไปกินเอา
อ้าวทำไมสีนี้อ่ะ
มันเดี๋ยวมันก็ไปสุกใส่กระเป๋าเดี๋ยวก็สุก
โอ้โหพี่ใส่กระเป๋ากูได้มดเต็มเลย เฮ้ยใส่กระเป๋าปุ๊บเด้าฟักอ่ะ
มา กินได้
นี่พี่
กระเป๋าผมเปิดอยู่แล้ว
เอา
ใส่กระเป๋ากูดิ
เฮ้ย เฮ้ยต้น
กระเป๋าผมซิปแตกครับพี่
พี่
นี่
เน่าใน
อันนี้ผมให้ไปเลยอันนี้ทิ้งไป
พี่
เฮ้ยไปอยู่ โอ้ยผมขอทุเรียนผมไม่เอาขอทุเรียนมาด้วย พี่เบิร์ดขอทุเรียน
ไม่ได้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 
พีพีดีกว่า
ของกู
พีพีดีกว่า
ไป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 
พีพีดีกว่า
ผมต้องบอกว่าเกิดไปเป็นครูนี่น่าจะรำคาญนะ
วีพี
เช้าอย่างนี้ใช่ไหมครับครู
ไม่รำคาญหรอกครับแค่ตี
ไม่ได้ไม่ได้
ตบ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยจะทำถึงได้ พี่เอามาของคุณให้ผมพี่แม่ขอมาโค้ดใหม่ยิ้มเลยดิ
ต่อแถวดิอ่ะมังคุดเอาลูก
ไม่เอา
เอา เออเนี่ยเอาไปกินเอา
เอาล่วงหมด
เออไป
มังคุดหรือมะนาว
อ่ะหยิบไปดิอ่ะ
ใส่กระเป๋าหน่อย ได้ได้ได้มันจะได้เหรอพี่
กินได้เนี่ย หวานเลยเนี่ย
เร็วเลยพี่ดูพี่ใส่กระเป๋า
กินให้ดูเลยอ่ะ ลองกัดลองกัดดูเลยกัดเนี่ยกัดในกล้องกัดในกล้องโชว์อร่อยหวานเจี๊ยบพอกัดเสร็จปุ๊บแล้วบอกหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
ขมปิดปี
ปีเลยอ่ะ
กัดในกล้องบอกหวานเจี๊ยบไปบอกในกล้อง
แข็งอ่ะ แข็งมากเลยอ่ะ
ขมปิดปี
เลือดผมออกไหมเนี่ยเลือดผมออกเลยพี่
ไปต่อแถวดิเห็นป่ะเนี่ยน้องๆเขายังต่อแถวเลยเราก็ไปต่อแถวต่อแถว
เฮ้ยไอ้นี่อะไรวะเนี่ย
นี่ต้องเรียนอะไรวะพี่ แล้วนี่คืออะไรอะอะไรเนี่ยกระเป๋าดิ อะไรเนี่ย
ไปต่อแถวดิ
เหลืองอะ ยางไหมเนี่ยพี่
ต้องมาเดือดร้อนครูเนี่ยครูเหนื่อยเลย จริงๆอ่ะผมอ่ะจริงๆผมไม่บอกผมซื้อถุงมานะ
รสชาติเป็นไงวะเพื่อน
ได้แล้วเหรอ เล็กอ่ะ
อยากได้ทุเรียนอ่ะ
อันนี้ปออะไรต่อ
ป.8
ป.2เลย
ได้ยังได้ไปยัง ปั๊บได้ไปยัง ได้อยากได้ทุเรียน
หนูจำวิธีแกะไม่ได้อ่ะ ลุงทุเรียน
เห็นกล้องเปล่าเห็นกล้องไปดูหน้ากล้อง
ทุเรียนอะไร
แล้วก็บอกอร่อยหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ แข็งป๊อกเลย
ตรงนู้นโคตรเยอะเลย นี่ปออะไรเนี่ย
อันนี้ปออะไร ของไปไหนมีแค่นี้เหรอไปต่อแถวมาไปเข้าแถวมาใหม่
ยังเหลือเยอะนะ นี่ยังไม่ยัง ต้องไหลตรงนี้ไปนะ
ต่อแถวอีกบานหนึ่ง
โอ้ยพอ ให้เด็กเล็กก่อนนะเดี๋ยวเด็กโตไว้ที่หลังเนาะเด็กเล็กต้องสำคัญนะครับน้องๆถ้าวาจาในนี้ไม่สุภาพเลยก็ขอด้วยต้องขอบคุณเจ้าของสวนด้วยนะที่ผมไปถ่ายเมื่อกี้สวนอะไรผมจำไม่ได้ว่ะ แล้วก็ทุเรียนเมื่อกี้ผมกระจัดกระจายไปให้ผอ.กับครูเป็นบางส่วนนะ หยิบมาเลยครับหยิบมาเลย
เขาหลอกให้กินมังคุดนะครับนี่ครับหลอกให้กินมังคุด
เฮ้ยมีขโมยไหม
เฮ้ยนี่เอานี่ไปดินี่ได้
ไม่เอาไม่เอาแข็งไม่เอาแข็ง
รู้มากจริงนะพวกนี้รู้มาก รู้มากนะครับ
เมื่อกี้ไอ้นั่นกัดฟันโยกเลย
กัดฟันโยกเลยเหรอ เยอะนะครับ ให้เด็กๆเดินมาเอาเลยเนี่ย ให้ครูจับทีละ2ลูก3ลูก3ลูกนะผมบอกได้เหนื่อยนะ
ครูเหนื่อยแล้วเนี่ย
ได้ต้องให้เด็กเอาเฮ้ยแต่นี่เอาไปบ่อยแล้วเนี่ยแผนก็เยอะ
ไอ้นี่ไม่ได้
นะเดี๋ยวทัวร์ลงกันเนี่ยดูนะ แผนเยอะเนี่ย
ไปเลยไปพ้น
ได้ยังได้ยังได้ยัง
กล้าหนาวหนาวหนาว
โอ้ยยังต่อแถวตรงนี้นะ ใช่ไหม นี่มันเด็กใหญ่
น้ำแตก
ไปบอกเอง
ได้ยัง
พี่เบิร์ดดูสิ่งที่มาคุดเพื่อนทำเพื่อนผม
กัดโชว์กัดโชว์นี่ลูกนี้กินได้ กินโชว์หน้ากล้องกินโชว์หน้ากล้อง
ไหน ลองกินดิลองกินดิลองกินดิไม่ได้ทำให้ สัตว์ อยากเต็มปากเลย
ยางเต็มปากเลย
อยากเต็มปากเลย
เยี่ยมครับ
เฮ้ย แกล้งคนเหมือนเดิมเลย
ไม่ได้แกล้งเราทำเองนะครับน้องเขาทำเองให้บอกให้น้องลองกินหน้ากล้องดูเดี๋ยวทัวร์ลงผมอีกแล้วมาแกล้งเด็ก
เดี๋ยวพี่ครับ
ไปล้างปากก่อนไปไหนแล้วเนี่ย
เยอะแล้วเนี่ย
น้ำลายฟูมปากกันมั้งเนี่ย
ผมลงคลิปแล้วด้วยครับพี่
เรียนไม่ได้มังคุดหยิบเอาเลย หยิบเอาเลย หยิบเอาเลยหยิบเอาเลย หยิบเอาเลยครับ นะครับโอ้โหลุมกันเลย ไม่ได้ เฮ้ยแบ่งให้คนอื่นบ้าง แบ่งให้คนอื่นบ้าง ครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันแตกอย่าไปทุบดิ ลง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 เลยค่อยๆอย่าเหยียบดิโอ้ เฮ้ยมา ไม่ได้ ที่ไปแกล้งเขาไอ้ก้อนไปแกล้ง
ไอ้ทุเรียนมียางเต็มปาก ไป
ได้ทุเรียนมาจากไหนวะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
อ่ะถ่ายแล้วเหรอเมื่อกี้กูเห็นมึงถ่ายแล้วนี่
จะถ่ายไปให้แม่ดู
กล้องมึงโคตรช้าเลยเอ้า เอ้า หมดแล้วโหยหมดแล้วมั้งเนี่ย กล้องไม่ใช้อ่ะ
เฮ้ย
เอาลูก
เฮ้ยดู
ไม่มีลูกไม่มี ใส่กระเป๋าให้ลูกไอ้หมดเร็ว
พี่เบิร์ดแม่ผมจะเรื่องก่อนนะ ลูกเดียวปู่เคี้ยวไม่ทันหรอก อีกลูก
ไม่ได้
ลูกเดียวเอง
ของกูไม่ได้ของกู
เฮ้ยพี่มันลงไปกันน่ะ
เฮ้ยอย่าไปอันนี้อย่าไปเหยียบอันนี้ ลงก่อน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 ลงเดี๋ยวพี่ขยับให้
พี่เบิร์ด
ใครขโมยทุเรียนมีกล้องนะ
โอ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันเอาไปหมดโอ้โห มาเปิดกระเป๋าด้วย โอ้ยเหี้ย
แต่รูปของกลางนี่
มึงเอาไปขายแล้วไงวะเนี่ย ติ๊บมันอยู่ไหนวะ มันเอาไปขาย โอ้ยมึงเอาไปขายเหรอ
แต่ดูไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยคนไหนวะเห็นหน้ามันโอ้โหดูดิ เดี๋ยวลงก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง หมดแล้วหมดแล้วรู้
ตะลุมบอลมากเลยครับตะลุมบอลมาก
ตอนนี้ลงก่อน มันเหมือนกันแหละ
โอ้พี่
พูดให้เพื่อน
เออมะม่วงเดี๋ยวจัดให้
เดือนไหนก่อนเดือนไหน
พี่ ปีหน้าขอทุเรียนได้ไหม
เอาละกรรมดีกว่าเวลาจับไม่ได้เจ็บมือดิละกรรมอ่ะละกรรมพวกสละ
อะไรนะ เดี๋ยวแจกละกรรมเดี๋ยวแจกละกรรม
แล้วกำไม่เอาอ่ะปีหน้าเอา
ตู้แบ่งเพื่อนมั้งดิเอาดิเอาหยิบดิ
ไม่นะผม ไหนไหนใครขโมยไป ไปจับ
เฮ้ยไอคนที่ได้แล้วให้คนอื่นนี่ยังไม่ได้ดิลงไปแล้วเนี่ย
ตัวมา
ไปพอยุด
ไอคนที่ได้แล้วยังไม่ให้คนอื่นไปดิ
กูไปต่อธุรกิจ
โอ้โหแม่งไปขายทำไมวะเนี่ย
ขาย
ไอคนที่ยังไม่ได้ดิ
เฮ้ยผมยังไม่ได้นะ
เออโอเค
พี่เบิร์ดผมก็ยังไม่ได้นะพี่
เฮ้ยพอแล้วมั้งเราอะ
เน่าไหนครับพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดยางแบนแล้วยางแบน แถบโค้งเลยครับ เอามาดิ
เฮ้ยคนที่ได้แล้วก็ไปให้คนที่ยังไม่ได้ปะ
เน่าไหนมากเลยยังไม่ไหนเพื่อนก่อน ไปครับมาแล้วเพื่อน เออหัวกู
นู่นไปเขารอพวกนู้นเขามาแล้ว
โอ้โห
เออ
พี่เพื่อนหนูขอถ่ายรูปอ่ะ
ได้มา
ยกไม่ขึ้นว่ะ เฮ้ยกูไม่เอาแล้วพี่เบิร์ดแท็กทุเรียนให้ดิ
ร้อย
มึงลองถือมึงลองถือ
ขอหน่อยลูกขอหน่อยลูก
พี่ใส่กระเป๋าให้หนูหน่อย ไม่ขึ้นมาเลยพี่เบิร์ดถ่ายรูปหน่อยพี่
พวกนี้มันขนไปว่ะ
เสียจังวะ
กล้องแม่งโคตรช้าเลยเอาไหนไหนคนไหนเนี่ย
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
เอาได้แล้วพอแล้ว
พี่เบิร์ดลองถือดูพี่
เออ
ดูดูนะครับ
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวจะลง
พี่เบิร์ดเหยียบได้ไงอ่ะ
พี่ๆเขาไม่ได้กันนั่นน่ะ
อันนี้มันทั้งต้นเลยมั้ยเนี่ย
ไม่ต้องขึ้นมาดิลงไปจากรถเลยนะลงไป
เฮ้ยดูดิอะไรวะเนี่ยดูดิ
เออโอ้โห
นี่ดู ไหนมึงเราสบายดิเราสบายด้วยดิ ไปพอแล้วให้คนอื่นบ้างไป
ไปให้คนอื่นเขามั่งดิ
พอแล้ว
ให้คนอื่นมั่งเออไป
โอ้โห
ลองเปิดหลังผมเลยแม่ลองเปิดดูลองเปิดดู
ดู ไหน เฮ้ยพี่
ได้แบบได้ยัง
ดูดิ ไม่มีอะไรเลยดิ
พี่ผมได้นิดเดียวเอง
เอ้ยพี่ลองเปิดดูพี่ลองเปิดดูพี่พี่ลองเปิดดูพี่
ฮะ
พี่ผมได้นิดเดียวเอง
ลองเปิดดูลองเปิดดู
เอาเปิดให้ดูเลยดิเอา
พี่ดูผมได้นิดเดียวเองพี่เปิด
เอาพี่
พี่เอาไหนพี่เบิร์ดเปิดให้ดูหน่อยเอา
เฮ้ยไปแกล้งมัน
พี่เบิร์ดเอาไอ้เหี้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ก็บอกเปิดให้ดูเปิดให้ดู
พี่เบิร์ดอย่างนี้ทุเรียน
เก็บ
พี่เบิร์ดอย่างนี้ทุเรียนนะ
เฮ้ยไม่ได้ของกู
ลูกเดียวพี่
ไอ้พวกนี้นี่มันไม่เข้าใจ
ลูกเดียวเอง
วุ่นวายหายเลยกู เอาไปเอาไปเนี่ย
อุ้ยหนักหนักไปแล้ว พี่ผมไปแล้วพี่
โคตรวุ่นวายเลย
วันใหม่มานี่เลยวันใหม่วันใหม่มานี่
เหนื่อย ไปเก็บไว้นู่น เอาตัวเองเอาไป แม่งโคตรวุ่นวายเลย
5,000ใช่ไหมพี่
นี่มังคุดยังไม่หมดเลยเนี่ย ไปเอาตรงนู้นดิ
พี่เบิร์ดซื้อมากี่บาทอ่ะพี่เบิร์ดผมซื้อของทุเรียนต่อเดี๋ยวพี่
อะไรไม่รู้เรียก
พี่เป่า
เอาคนที่ได้แล้วก็ออกไปได้คนที่ยังไม่ได้บ้างนะ
พี่เบิร์ดครับ ถ้าผมไม่ตอบนะพี่ ผมแท็กพี่พี่จะมาดูคลิปผมไหม
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
ยิงว่ะยิงว่ะ
สาแตก ไอ้เหี้ย
ได้นะได้นะได้นะ เบิร์ดผมยังไม่ได้เนี่ย
ระมัดระวังกันหน่อยทำไมมันวุ่นวายจังคนเยอะ
นี่อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเนียนแบบเงียบๆดู เนี่ย
โอ้โหอันนี้ก็ไม่เนียนเหมือนกันนะจะแบกไหวปะเนี่ย
อืม
ไหว
แบกไหวปะเนี่ย
เห็นไหม
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
นี่แบบเนียน
นี่อ่ะ
เอากระเป๋าขาดแน่
ขายไหมล่ะ
ขายไม่ขายครับ มา ต่อมา ก็ยังไม่หมดนะเนี่ย
พี่เบิร์ดครับ เพื่อนผมบอกว่าเมลาจะบุกมาด้วยอ่ะจริงไหม
พอละมันนี่ละหนักหนัก